สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ จะมาถ่ายทำ ว่า เอ๊ะทำไมคุณฟุ้ง นะครับ ขายทั้งเกลือ แล้วก็ขายทั้งน้ำตาลมะพร้าว ก็วันนี้ก็จะมาถ่ายทำ คลิปให้ดูว่า จังหวัดสมุทรสงครามที่ผมอยู่เนี่ยเป็นสถานที่มีแค่ถนนกั้นกลางนะครับ ซึ่งฝั่งนี้เป็นนาเกลือ ข้ามไปฝั่งนู้นก็ประมาณไม่ แค่ข้ามถนนนะครับ แค่ข้ามถนนมันก็จะเป็นสวนมะพร้าวที่ทำน้ำตาลมะพร้าวในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นนาเกลือ นะครับ นี่ครับผมจะถ่ายให้ดูว่าตรงนี้ก็เป็นนาเกลือที่พ่อตาผมทำนะครับ แล้วก็ผมก็บางครั้งก็มาช่วยดูแลแล้วก็มาขายเกลือด้วยนะครับ เวลาตอนนี้เกลือ เป็นหน้าฝนนะครับ เกลือเขาก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะคลิปนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูว่า ขายจริงแล้วก็พื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นทั้งเค็มแล้วก็ทั้งหวานนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นนาเกลืออีกฝั่งนู้นก็จะเป็น สวนมะพร้าวเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้กับ ท่านผู้ชมได้ดูว่าจากตรงนี้ แล้วก็ไปสวนมะพร้าวเนี่ยประมาณ ใช้กี่นาทีนะครับ ที่ผมจะวิ่งรถข้ามไปนะครับ ซึ่งฝั่งที่ทำน้ำตาลมะพร้าวก็เป็นญาติของผมทั้งนั้นเลย เพราะว่าผมอยู่ในสวน นะครับ แล้วก็แฟนผมก็ มาอยู่นาเกลือนะครับสองฝากฝั่งมีทั้งเค็มทั้งหวานนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ถ่ายคลิป ยาวๆเลยให้ดูว่า ไปสวนมะพร้าว ที่ทำน้ำตาลมะพร้าว ว่ามันไกลแค่ไหน ว่ามันใช้เวลากี่นาทีนะครับ นี่เลย เครื่องของผมก็จอดอยู่ตรงนู้นเลยนู่นที่โรง ตรงนี้ก็เป็นหน้าวัดลาดใหญ่นะครับ จังหวัดสมุทรสงคราม นี่ก็เป็นกอเกลือที่เก็บไว้ช่วงนี้เกลือราคามันยังไม่แพงครับเพิ่งเลิก หน้านามาก็เลยต้องเก็บไว้ขายช่วง เดือนพฤศจิเดือนธันวา นะครับ เกลือมันก็จะแพงหน่อยราคาขึ้น ตอนนี้ก็จะเป็นท้องนาโล่งๆยังไม่ได้ถึงฤดูการทำนาเกลือนะครับอยู่ประมาณสัก2 เดือน3 เดือนนะครับ ได้ทำนากัน ได้ฤดูการทำนา ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่า ผมใช้เวลากี่นาทีที่วิ่งเข้าสวนนะครับ นี่เลย ผมจะเริ่มตั้งจับเวลาตั้งตรงนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมตามผมไปนะครับ ผมจะถ่ายยาวๆเลยว่า ผมวิ่งไป ผมวิ่งไปที่ สวนตาล อีกฝั่งหนึ่งมันใช้เวลา กี่นาทีผมใช้รถเครื่อง เก่าๆนะครับขับไปเลย นี่ครับ ผมแล้วก็ไปสวนตาลนะครับ ใช้เวลากี่นาที ตอนนี้ครับนี่เข้าสวนตาลแล้วครับ คนละฟากฝั่งนะครับ สวนตาลกับ นาเกลือ อยู่คนละฝั่งกันครับ ถ่ายยาวเลย ซึ่งตรงนี้เขาก็ทำ สวนมะพร้าวไว้แล้วนะครับเนี่ย แถวเนี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่สวน ของพี่น้องผมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปบ้านพี่น้องผมเลย ก็อยู่ไม่ไกลครับ ประมาณกิโลกว่าๆเอง นี่ครับจะถ่ายให้ดูว่า เป็นพื้นที่ มีทั้งเค็มมีทั้งหวานนะครับสองฟากฝั่ง เดี๋ยวคนจะ ไม่เข้าใจนะครับว่าเอ้ยคุณฟุ้งขายทั้งเค็มขายทั้งหวานขายที่เดียวกันขายได้ยังไงนี่ครับผมก็ถ่ายให้ดูเลยในคลิปนี้ก็ จะถ่ายให้ดูว่า นาเกลือกับสวนมะพร้าวมันอยู่ใกล้กันครับ แค่ถนนกั้นขั้นกลางครับกั้นน้ำเค็มไว้เท่านั้นเองครับ ผมว่าเข้ามาสวนมะพร้าวแล้ว ที่เขาทำน้ำตาลกันนะครับ เดี๋ยวก็ดูเลยนี่ผมถ่ายยาวเลยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูนะครับว่าพื้นที่ สมุทรสงครามนะครับที่ผมอยู่นี้เป็นพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่พิเศษที่สองฟากฝั่งทำอาชีพสองอาชีพนะครับ นี่ครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นนี่บ้านพี่น้องผมครับทำสวนมะพร้าว เดี๋ยว ง่ายๆ โอ้ย มาแต่เช้าเลย โอ้โห นี่หนิงขึ้นตาลอยู่ละ อยู่ไหนอยู่ไหน หลังบ้านเนาะ นี่ โอเคนี่ครับมาถึงสวน มะพร้าวแล้ว นี่มาทำคลิปหน่อยทำคลิปหน่อย ดูเลยนี่จัดกันยาวๆกันไปเลยคลิปนี้ นี่ทำน้ำตาลมะพร้าว ไหนขึ้นกันอยู่ตรงไหนเนี่ย กระนัดล่างเลยละ อ๋อ ละ ลองไหน ละ โอเค เดี๋ยวไปดูได้ถ่าย นี่วันนี้ออกไหมเนี่ย นี่เพิ่งเริ่มออกแล้วเพิ่งเริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนมะพร้าวนะครับ สวนตาลพูดง่ายๆ ก็ จะถ่ายยาวให้กับท่านผู้ชมได้ชม นี่ครับเพราะเป็นพื้นที่สองพื้นที่ ที่ แค่ถนนกั้นกลางนะครับคือสองอาชีพหลัก ของชาว จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งน้ำตาลมะพร้าวตอนนี้ก็หากินยากแล้วนะครับ นี่ โอ้ขณะนี้ตาลเตี้ย ไหมอยู่ร่องไหนเนี่ย โอ้นี่ ตาลเตี้ยเลยเนี่ย แจ๋ว ไหนขึ้นอยู่ร่องไหน
ไป โอ้
นี่ข้ามทางนี้เหรอ
หายไปไหนอยู่นี่
เขาลองไหน
ตรงริมนี่ ว่า
โอ้มาดูหน่อยว่าตาลเตี้ยแปะเลย
นี่ไง
นี่น้ำตาลพันเตี้ยเลย โอ้เขาท่าเออ นี่เป็นน้ำหอมนี่เป็นไรมะพร้าวเนี่ย
ไม่รู้ฉันว่าน้ำหอมมาใช่เปล่าไม่รู้
ไม่น่าใช่นะ
ออกดีไหม
เออแล้วดีเว้ยเตี้ยดี
เนี่ยนะป้าดูที่นะสวยดิ
นี่ ถึงงวงเลยฮะ
สวยดีเนี่ย
เออ นี่ครับน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆเลย นี่ออกจากดอกมะพร้าวเลยนี่ โอ้อันนี้เตี้ยออกไหมเนี่ยน้ำตาลออกไหม
เนี่ยเต็มถ้าออกก็เต็มก็บอกไอ้นะน้ำโพลาริสขวดใหญ่อะ
เลย แล้ว นี่สวนเขาเอาพันธุ์นี่มาปลูกเนี่ย
ไม่รู้เขา
เลย
บอกว่าเขาซื้อพันธุ์ออกมา
เออเนี่ยแจ๋วเลยพันธุ์เนี้ย
เก่งนะ
มันเตี้ยมันโตช้าดูกาบก็รู้เนี่ยนะ
สวยด้วย
เออ
ในร่องเนี่ยที่ช่วยที่ตุ้งนิ่งขึ้นยิงช่วยยายนู่นน่ะ เนี่ยนะออกไปแล้วนะป้ายดูสินะ
เออออกนี่นี่ จะปลดเลยใช่ไหม
จะลงแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาลงเลยลองดูกันเลยละ ให้มันจัดจะ
จะ
เอออย่างนี้น่าขึ้นหน่อย
ไม่ทายตุ้งนิ่งนี่ฉันแก่แล้ว
เอ้ยไม่เกี่ยวอันนี้อย่าทายผลงาน นี่
<laughs> ไม่ออก
ตาลตอนนี้เตี้ยเว้ย
ว่าหมา
อันนี้สองงวง ไม่ต้องซื้อพระองค์ไง
ไม่ต้อง
นี่เตี้ยอย่างนี้อีกตั้งหลายปีได้หลายปี เจ้าของสวนนี่ไงเนี่ยเขา
หมู่นี้ไม่มาธรรมดามาเรื่อย
ถามเขาซื้อพันธุ์ที่ไหนถามเขาด้วย
เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ย
ถามเขาด้วยพันธุ์เนี้ยเขาท่า
เขาท่า
ไปปลูกมั่งเออ
เนี่ยสบายดีแก่ๆก็ขึ้นได้
ดีไม่ต้องไปปีน
เนี่ยจะไม่ปีนแล้วเพื่อกันอายุมันเยอะค่ะแย่
ใช่ ก็ถ้าอย่างเงี้ยมันพออย่างเงี้ยมันสบาย
ค่ะคือแย่กันหมด
นี่ถือเขาเลยหรือไง
เขาเอา40เราเอา60ปีละ100อ่ะ
อ๋อ
ก็8 ปีกว่าเกือบเก้า
อ๋อถ้าเตี้ยอย่างเงี้ยได้ เราได้60แล้ววันกี่ปี๊บเนี่ย
8 กว่า
8 กว่านะ
เออถ้ารวมกับนาบ้านกับนาบ้านเพิ่งลง ก็
เนี่ย
11เกือบ12ออกกันนะ
เจ้าของสวนอยู่ที่ไหน
ไม่รู้อยู่บ้านไหนต้องทำอิ่วแล้วเขารู้ว่าดีติดต่อมาทางหลานนะ
เออ
หลานก็ขอให้ว่าแก่แล้วขึ้นจะเตี้ยเนี่ย
อืม อืม
พอเนี่ยตาลเนี่ยพอลง
แจ๋วแจ๋ว